เจอกันคลิป10ครับเรามาพูดถึงการเจริญเติบโตของปลากัดแล้วก็การเปลี่ยนน้ำกันนะครับ เรา เมื่อ2วันที่แล้วเราได้มีการเปลี่ยนน้ำไปนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีขี้ตะกอนข้างล่างมากไปอันนี้คือปลากัดตัวเมียนะครับ ปลากัดตัวเมียนะครับเห็นว่ามันจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะเริ่มจากคงที่แล้วแต่จะมีความยาวลำตัวที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคราวที่แล้ว ไม่มากเท่าไหร่ครับมาดูกันตัวผู้ครับปลากัดตัวผู้นะครับมันจะมีการเจริญเติบโตปลากัดจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วนะครับแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแทนที่คือมันจะมีสีของลำตัวที่ค่อนข้างเด่นชัดนะครับและมีสีที่สดใสกว่าปลาตัวเมียมาก ครับผม แล้วก็มันจะมีการกินอาหารที่เพิ่มขึ้นครับ คือ เราเวลาปกติเราจะใส่ อาหารปลาเพียงแค่ช้อนหนึ่งแต่พอเราลองใส่2ช้อนไปปรากฏว่ามันกินได้หมดเลยครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราใส่3ช้อนไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีเหลือข้างบนบ้างนะครับมันอาจทำให้น้ำเน่าเสียได้แสดงว่ามันมีการเติบโตปลากัดที่เพิ่มขึ้นครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ